ไก่ผสมกะทิอร่อย เอาทั้งจานเอาทั้งจานช่วยกันเนื้อมันจะอืด มันจะอืดเอ็นมันจะอืดครับเลยครับผมครับเลยได้เลย
โอ้โหตาแบบนี้มาไปเด่นไปเป่ามันนั่งเรียน
ขนาดเด็กน้อยก็ยังนั่นเนาะ
แม่เรียกแม่นะแม่แม่จะมาบังคับอะไรผมเนี่ยผมก็มีแฟนแล้วนะผมก็บอกว่าแม่ไม่รู้นะแต่ว่ามันเนี่ยมันคิดนี่แหละป้าผู้ชายดีๆก็เลือกคนที่จะเป็นยังไงเขาไม่เอาตัวต่ำตัวขาวเขาบอกนี่ใช่ไหมล่ะ
จะให้กินก็ไหลแนวคิดแนวเคอะนี่เพื่อนก็เจ็บยังไม่เด้อเลย
เหมือนคนรักลูกทุ่งเลยนะเหมือนคนรักลูกทุ่งเลยนะเอาเลยพี่ขนมจีนสองร้อยเนาะชุดสองร้อยเนาะ
เอ้ยขนมจีนเดี๋ยวเอาตรงนี้ไปด้วยเดี๋ยวแต่น้ำยาน่ะโอเค
เอาเอาทำยามาถามได้ใช่ไหม
ครับมันว่ามันมันว่ากูตั้งนานว่ากูเลี้ยว ตรงนี้มันตอนแรกไม่สังเกตกูเลี้ยว มันก็เลี้ยวพอกูเลี้ยวไปนี่มันก็เลี้ยวไปนี่เอ้าจะไปบ้านเลี้ยวมันเลี้ยวตลอด มันพิพิสัยแล้วแถว
เลย
ฮะ
เลยไป
เออไม่ไม่เลย กูขับช้ามาก็ช้ากูขับเร็วก็เร็วกูลองดูแล้ว มันตามตลอดกูเลี้ยวอะไรก็เลยกูก็เลยขับไปนานแล้วกูเปิดนานแล้วสามสี่ปีแล้วเออ
เคย
สามสี่ปีเลย
ปีนปีนเลยที่ยังพูด
ยังลงมิชลินเลย
เอาเนี่ย แล้วก็ตำปูปลาร้า
นี่แบบ
ก็น้ำปลาสี
แค่ขนมจีนส้มตำเนี่ยเรียกไอ้นี่ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ยก็มันเบื่อพวกอาหารปิ้งย่าง
ได้
ขออนุญาตทวนนะคะ มีขนมจีนร้านที่ของที่เครื่อง
คือพวกเด็กมันเตะมันเป็นอย่างนี้แหละ
เนี่ยเป็นคนไม่มีกระตังนะลูก
กูจะห่วงจ่าจ่าห่วง
รวยมากด้วย
ท่านไทยเลย
แต่ละคน
ก็ใจ
นะมันหากินอย่างนี้เลย
นี่
คือคนร้อนนะกลัวหลอกเลย
มาถอดโคบอกว่า
ดูดงดอกไม้ล่ะดูดงดอกไม้ล่ะ
สามารถจะเปลี่ยน
ใครเลยดูเหมือนจะเอาแต่ไม่เอานะ
มันทำอะไรนี่
มันบอกว่าแกทำอะไรกว่าคนหลังเดี๋ยวให้ทำไปดีกว่ามันว่า
คิดถึงไอโบเลยเองแกทอดเนี่ยอืมขนมจีนเขาอร่อยเนาะชอบอร่อยกว่าคู่แขกนะลองดิอืม
ต่ำนะเนี่ย
อันนี้หวาน
ต่ำนะเนี่ยน้ำตาไหลเลย
หนูไม่